สบายดีพี่น้องสุขุมสุขคนพากันมาหลออตลาดช่องพมียามายืนลบฝนอย่าหนาหาดกับเจ้าบังแม่อยู่ในโต๊ะปักแหง้งพี่น้องแต่ถ้าเมื่อเฮือนผูกแดดห็นบ่ตะเวนพี่น้องหินบ่ตะเวนแลวนี่ก็เป็นยังวะฝนนี่นั่น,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 นห่วยแล้วห่วยแล้วห่วยแล้วซื้อขนมปลหยอันน้องลุงกับอันน้องนั่งน้อย นมปังแต่แนวกินซื้อปลาเมื่อหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องพักปนินเมื่อหนึ่งขาเขาขี่ไปนี่บ่มี้นเลยค่อคอยแปลกประหลาดมองมองนะฮะนะมันแจ้งมองเขาอยู่ในฝ่งฝนตกเออมองอยู่ในฝนตกเี่องแปลกแห้งขนาดเลยอะ บอกแล้วมามันยุดก่อนแล้วเป๊พวกปด้ไกลกันได้วางหันก็วางหนีนะจะมาแปลกประหลาดแทนอแบบนี้ตกไปผีเขตนะมาแล้วก็ไปอังนงานมองตลาดถ้าใครตลอดตลาดแล้วเลยมีมองคลินิกฟันคลินิกท่านน้นนองใครมุกมานะหน้าเขายัางขาไปเลยเลยเอากระปได้บ๋ ไปเบิ้งหันไปมองห้อนมองห้อนมองหันกับโบมีฝนกว่าไปได้สิพากันไปเบิ่งเะไรที่น้องดับโทรศัพท์ก่อนแล้วโทรศัพท์สิเบียรเบิ่งพี่น้องอเศาแล้วตูก้กางแห้งหนึ่งบนแสงตะเวนงามขนาดแสงตะเวนพอดีโผล่มางามๆขนาดเลยพี่น้อง เ,นะเห็นบอกใครว่า,าแล้วขี่มาผิวมีฝนมาพาผิดน้างามไปดีหรอ ตาวเช้าควจะเปียกคิดซะก่อน,อนมาแถวทางแบ่งปินไก่เนาะตะเวนนะทักลงไวขนาดบูบๆลงเลยบรรยากาศฝนตกยังแรงเนาะพารักฝนอันนี้ก็ใช้เสมอเนาะเอาเลยเฮือนเอาไปบุมพิคนไปปะทางนั้นมันแจง้งไก่เติมนี่ผมเลยกระดานลายตกไปเลยทาง้ แถวนีนโต๊มาแบบมันงูตัวเนาะบัมีผ้าบัมีห้องมาถ่ะแบบแม่ค้าเก็บตลาดน้ำโบาทันเลยเ<า>บิ้งทางมือเงินแถโต๊พี่นนองกใกล้ๆกันหนึ่งหาดินแห่งแถวเนี่ย ตกหลัดแต่ช่างหน้าก็น้าโบเสือเพิ่นว่าตกตกะถั่วเพิ่นั่นแหละเพิ่นว่าพ่นตกะพักพ่นตกบางแห้งหนึ่งทางผมช่างในว่าเพอโบ่มีฝนแห้งเลยทางนี้บ่มีฝนจริงๆกับโบใกล้กันนกใกล้ๆหนึ่งทาง,ขงเขาเพื่อนเป็นลุ่มอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีฝน ที่ร่วงหน้าวะเนี่รงหย่างงอสาเสาหงเาอ้ยฝนแห้งดีคือกันทาจางเขาเืินงฝนตกาเขามาในบ้านแล้วโฟกิตามาตอนหลับกิตาตอนหลับกิตากิตาเออบอแมนแพนด้าเนาะลืมลืมแพนด้าฮันดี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 แห้งดีจื้นฝน ห้งจจืดขดันมาตอนหลับแด้แห้งจืดเอ้ยมาหอดเถื่อนก็น่ามาช่วยเขาตอนนี้เป็นยังตองลีลาเป็นยังตองลีลาแต่ช่วยเขานะเออช่วยเขาก็อยากลีลาปานนั้นผุดผเนาะ เห็ดหนึ่งปลาต่อได้ไหมปลาเนาะหนึ่งซีหวดไปใส่มวยอ่าขอยือซึ่งมาขอแหงอออ่าน้องลูกก็หายน้ำเขาตู้เย็นมาเนี่ยนั่นแหละลูกหายน้ำเขาตู้เย็นไว้ผู้เอื้อยเพิ่นกำลังรวยนั่นนั่นแม่ฉุนเจ้า อ้ยล่างถ้วยน้องหายน้ำถตู้ยเย็นพอได้สะโพอเห็ดก็เ่าพอนะนเดียวฉันพอนิ่งเดียวซะก่อนพามันอยู่สายสรุปนี่อเอาเจ้าเป็นคนไายกินเลยลูกอ้าวเจ้าหลิงแปบ๊บซี่พาไขา่จ้ะ ตอบมาอยู่ในบอลชื่อๆเ็นไมไปขนข้าตู้เย็นพุ่นเออน่ารนัไหมน่อยเก็บถัวยมีขนมมาหฮอยู่นี่เดลยพี่น้องสองเอาน้องเขา,นา,นเาขนมมาตอนเขานมในอวยของพอคนนั้น ขนมพิซซ่านักกุหละอันกุหละอันีักกุหละอันเบ,บิังเด็กปันกันนี่เด็กเกย์กับน้องเขาเห็ดเวียกแร็กเขากินกินในนี้ก็บบอยากข่าวอีกอลไรเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเขามากินขนมปังนะน,นี่มากินของแนวนีน่อืมโอ้ยน,นั่นไหมลององอกไวๆเออ แล่นรถเดเอาเขียวเด้อนสิตกเอาเยกับน้องเอาซอยกันเฮ็ดกับา่กาใหญ่อันนึงเฮาไปใซะเบิ่งดูลูกมีเห็นกระตาอ้ายลงมาแล้วบ่คันาอันนี้ของเฮาเด้ออันนึงนะ ว่าออกไปเลยไปเข้าปรยู่ไปหาหน้าไมกผัดันชามเหี่ยววปะี้ามเหีอฝนตกบอ้ค้มมาแล้วพี่น้องยางจังเลยนะพงษ์งอยางจังเลยอืมล่างตัวพี่น้อง้วนกำลังมาแล้วเร็วๆเด็กๆ ชอยเอ้ยชอยเอ้ยลูกชอยเอ้อยอนะอต้องเอาโบเห็นคนชามเนาะสร้างเหียละบาทนี่เอา้าปมกมาแล้วพี่น้องทิเดี <okay. S 1> ด๋ยวซอยน้องหอยล่างก่อนลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องน้องลุงคนน่ารักเลนยจ้า